มาพี่น้องเมื่อนี่บ่าววินมาแต่โคกเลยได้ของมาฝากหน่อยบ้านนาเมื่อนี้ <laughs> นี่ของ กลับก่อนพี่น้อง <laughs> ว่าบ่ได้เฮ็ด <laughs> บ่มีเฮ็ด เอ้ยบ่ได้จักดอกพี่น้องเอ้ย เบิดยามเฮ็ดละมั้ง บ่ได้เฮ็ดซ้ำเมื่อก่อน เมื่อก่อนเมื่อก่อนพุ่น โอ้โห ผู้มานำก็ดีพี่น้องเอ้ย ย่านแดด รถบ่ได้พี่ช้างดอก ว่าสิพาขุดจีหล่อ เสียมก็บ่มี ลืมเอาเสียมมา ไปกลับบาทนี่ เออ หักปันยัง โอ้ยังอยู่อยู่รถพี่น้อง กลับกลับบาทนี่ กลับบ่
ครับ
กลับ <laughs> กินข้าวอิ่มแล้วกลับก่อนเพิ่นว่า สำมากินข้าวโคกเฉยๆพี่น้องเอ้ยโอ้โหเมื่อยเมื่อย บ่ได้ซ้ำเฮ็ดหอนก็ดี บ่มีเฮ็ด เมื่อก่อนพี่น้องบาท หาเฮ็ดบ่ได้มาเอาบักหุ่งไปกินเลย ไอ้สิเอาแล้วบักหุ่งนี่บอกเด้อ โอ้เด้อ นี่เราไปยืนนั่นได้บ่ โอ้น้องปลาพี่น้องจักมือสิได้ลบมันลงกันแล้วก็ จักมือสิได้มา มาหว่านแหก่อนพี่น้อง หว่านแหก่อนหว่านแหเอาปลาก่อนจักมือ มื้อนี้เอาบักหุ่งไปกินก่อนมื้อนี้ ได้บ่ล่ะ เห็นอยู่บ่ขยับเข้ามาอีกแน่ใกล้ๆ เออ เอาจักหน่วย
เอาลาย
เอาจักหน่วยเลย
ลายนัก หนึ่ง
หนึ่งหน่วย โอ้เป็นอยู่ดิขอยก็ดี สอง
เอาสามหน่อยก็พอ
สามเอาสี่ซะเนาะ
มันนักได้ผู้ถือนี่
สี่ เอาสี่หน่วยพี่น้อง เอาสี่หน่วยได้แล้ว โอ้เบิ่งบรรยากาศพอ ก็กล้วยอยากกล้วยทานี่เลย นี่ของที่มีอยากมาเบิ่ง เจ๋เนาะตื่นแล้วบ่ เออ มามานะ อ้าวนี่เอาของมาฝากนี่ หมักหุงพี่น้องเอาหมักหุงมาฝาก เอาไปใส่ปะ เอาหมักหุงมาฝากหน่อยบ้านหน้าไม่ได้ยังหลายบ้าน มาแต่โคกเมื่อนี้
ปรุงแหละแนวกินกินได้ตลอด
เอาไปใช่ปะ
และไว้ก็ได้ มันย่างบ่สะดวก
สองลูกเด้อคนละสองลูกโอเค
โอเคโอเคขอบใจขอบใจ
เอามาฝากหน่อยบ้านหน้าพี่น้อง ได้ดอกมะคุงนี่แหละมาฝากเลยเมื่อ เมื่อน่ะได้หน่อไม้เมื่อน่ะเมื่อหน้าจักสิได้ยังเด้อเมื่อน่ะ
ได้ปลาได้ปลาโอเคขอบใจหลายๆ
เออ
นอนพักผ่อนก่อน
โอเค